ทำไมออกมาคนเดียวอ่ะ
มาส่งเต้ย
แล้วคนอื่นอ่ะ
คนอื่นประชุมกันอยู่อยู่คนเดียวกับเต้ย
แล้วแต่ อยู่กันสองคน
อยู่กับตองคน
เข้ามาดิเข้ามา
อ๋อ จะกลับแล้วเหรอ
เกือบกลับ ยังไม่กลับทำอะไรกัน
ไอ้ฟ้าเต็มที่
เขา
อุ้ย
หน้าสดมากเลย
ใกล้กันหน่อยค่ะใกล้กันหน่อยค่ะ
พูดเลยว่า
เฮ้ยทำไมตัวร้อนขนาดนี้วะ
จริงเหรอตัวร้อนเหรอ
พี่ปะ
ไม่
มันเองขโมยไปแล้วค่ะ
ที่แล้วที่แล้ว อาจจะได้อีกนะเนี่ยดูดิ
คนนี้ก็หน้าอ้วนเลยถ่ายกับพี่แนนอ่ะ
อือหื
อุ้ยดูแน่ดิผอมลงเยอะเลยอ่ะ
แนนไม่มีแก้มเลย เขาผอมอยู่แล้วปะ
อยู่ในบ้านอ่ะขึ้น20 กิโล
อโหล
เวอร์
เรื่องจริง
เห็นไหมเราบอกแล้ว
เฮ้ย20 โลเลยเหรอ
ไม่แต่เยอะสุดเกือบ10
10 กว่า10 กว่า
ไม่อ้วนเลยแต่ไม่อ้วนนะ
อุ้ยออกมาเนี่ยพูดเลย
ไม่อ้วน
แก้มเป็นแก้มพุงเป็นพุง
ต้องดูหน้าเนทก่อน
แก้มโค้ยเป็นหู
ต้องดูหน้าเนทตอนออกมาก่อนแล้วพี่แนนจะอึ้ง
แก้มหู เออดีเนาะ
เหมือนสูบลมใส่หน้า
หุยแน่หน้าเรียวมากเลยอ่ะ
ก็ใช่ไง
จริงเหรอ
จริงแต่เน็ตก็เรียวขึ้นแล้วนะ
ไม่
จากเมื่อวานนั้น
จากเมื่อวันนั้น
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ก็เขาเป็นคนไม่มีแก้มไง
แนน
เนท
อ๋อแนนเสริมส้น
ค่ะใส่ส้นเสริมส้น
เออก็ว่าอยู่
หนูก็เสริม
คือ เงียบๆนะ
วันนั้นว่าเพลินเอาคืน
หนูก็เสริม เสริมแบบเป็นส้นเขาเรียกว่าส้นอะไรส้นเตารีด
ต้องนี้เลยค่ะ เอ็นแอคเลยค่ะ
ขอจังเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อเนี่ยมันไม่ได้อ่ะผอมลงไม่ได้
ปกติเรียนดึกขนาดนี้ไหม
ก็แต่ว่าวันพรุ่งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วใช่แต่ก็เรียนประมาณเนี้ย
อ้าวแต่ว่าวันนี้สุดท้ายพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้แต่ก็เรียนประมาณนี้แหละ
หรอ
ใช่
สนุกไหมสนุกนะเวลาเรียน acting
น่ารัก
เมื่อกี้อะไรนะมีอะไรนะ
อะ
คนพาอะไรอ่ะ เปิดเลยพี่กีนเหรอ
พี่กีนเลยพี่กีนเลยจ้ะแต่นางหลุดคนแรก
ไม่แล้วเมื่อกี้พี่แนนอ่ะ
ฮะ
ให้นันชนะทำไม
คือพี่แพ้อย่างนี้ตลอดแล้วพี่กับที่จริงพี่กับพี่นันอ่ะคือหันหลังเนี้ย
นี่เรากลับบ้านกันเถอะ
คือแบบเป็นสองคนที่แบบ
ทำไมพี่สนุก
เออแต่รู้ใช่ไหมว่าแบบว่าปั้งผิดอ่ะคือแบบหันแบบไม่ใช่
คือแบบปัง
คือไปก่อนไงคือกลัวแพ้
ลิงสองตัวอยู่ด้วยกัน
แบบ อยู่ดีก็ปังขึ้น
เออใช่แล้ว ไม่ทันจ่าปากไปก่อน
นี่แบบ ไม่นันชนะไม่ยอมอ่ะ
คือแบบฟังไม่คือรู้นะว่าบอยพิษณุแต่ฟังเป็นบอยปกรณ์คือไม่ใช่ฟังเป็นบอยพิษณุแต่เข้าใจเป็นบอยปกรณ์
รู้ว่าผิด เออเข้าใจ
คืออะไรแล้วแบบ
แล้วคือมันไปแล้วใช่ไหมปากไปแล้ว
ไปแล้วปากไปแล้วมือไปด้วย
เนี่ยเนทแอปเบลมากเลยอะหมวกน่ารัก
เออเนี่ยเขามีไง
ความจริงคือ
เนี่ยไม่ใช่คนแบ๊วอ่ะ
ผม ความจริงคือผมเน่า
ทำไม
ก็เลยแบบว่า
เขาก็เลยต้องใส่หมวกเหรอ
มีเอี้ยมเหมือนกันเลยเห็นไหม
ถูก ไม่งั้นนะผมมันจะแบบ เนี่ย
เหมือนหงหยก
อยากเลิกขาย
มีปัญหาเหรอ
เป็นแบบว่าเหมือน เป็นหงต่อ
จริงไหมเนี่ย
จริง ไม่แต่
มันบอกแล้ว
คือแบบต่อตั้งแต่ในบ้านแล้วนะ
ว่ากู
ฟ้าฟ้าฟ้าแม่ไปอยู่ตรง
เราได้กลับก่อน
เหนื่อยไหมวันนี้หนุกปะ
วันนี้มา
ใช่ใช่
นานๆทีนี้จะเจอวงอ่ะ ปกติมาแบบไม่เจอแขกรับเชิญอ่ะ ไม่ชอบตรงกับแขกรับเชิญ อะไรเนี่ยมะเขือเทศเหรอ หรอ ไม่ชอบเลยอ่ะกินไม่ได้ ขอกินขนมจีนก็ยังไม่อร่อย
ชาวดอย มองมาเป็นสีแดง
ได้ทาง
เน่เน่เน่มองกล้องหน่อย ค้างนานๆนะคะนาน
นั่นทำตาเล็กๆตาเล็ก
ได้รูปเดียว
เออไม่ใช่เมื่อวานเราก่อนไม่ได้ไปสวนไข่ ไปซื้อคอนแทคเลนส์ ถ้าสีไข่นั่นแหละ เล่นบอก ในงาน ใส่ยาก พี่นะพอที่พอแกะฝามาใช่ไหม ต้องมาล้างน้ำยา แล้วพอใส่เสร็จแล้วพอถอดต้องล้างน้ำยาอีก
ใช่ใช่
แล้วก็แช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วน้ำยาที่แช่แต่เมื่อคืนต้องเททิ้ง
เก็บไว้นะ
แม่ต้องล้าง
คิดว่าใช่ไหมเน็ตนะคิดว่าใช่ไหม
มันก็ไม่ควรจะเก็บ
จะ35แล้วลูก
แนน
ถึงเวลาแล้ว
ที่ล้าง
ทำกับข้าวเลยไปแล้ว หิวมาม่าพี่
เก็บใช้ต่อโฟมที่เหลืออยู่ที่หน้ากวาด แล้วก็ใส่
แรง ถ้าจะงบน้อย
น้อยเราแบบว่าประหยัดประหยัด
เขากลับแล้วบ๊ายบาย เพลงเขาดังมากเลยนะ เจ็บ
ข้างล่างก็กรีดการ์ดกันอยู่
ใครกรีดการ์ดข้างล่างค่ะ
เสียงมันดังเลยนะ
บอกไม่ได้ถ่ายรูปแล้ว
ด้วย
บ้ามาก
แล้วไหนไหนใครกรีดการ์ดเดี๋ยวจะแท็กหา
ทุกคนอ่ะ
แท็กไปหมดเลย11คน
แท็กแท็กนันหงหยกแนน เหินฟ้า บีมเบล
เหินฟ้ากี้เหรอ
จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ยโอเคชอบใครชอบใคร
เฮ้ยอยู่บ้านคู่เหินนันไอ้นันเหินแนนเขานี่นะมือที่สาม ไม่แท็กเหินฟ้า
ไม่เกี่ยวเลยแท็กใส่ศิลปินอ่ะ
บ้านนี่บ้านหงแนนสักพัก
ตูมแคนนี่เหรอแคนนี่เหรอ
ตูมตูมจ้ะ
อันนี้เดี๋ยวมีบ้านนะบ้านเนทแนนนะใครบ้าน
เอาแล้ว
ฟ้าตั้งอยู่คนเดียว
กลับมาไงเนี่ย
กลับมาไงหรอ
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวเขาคิดอัดไม่ได้โอเค ไม่ได้พี่ห้ามลง
เดินกลับ
เออโอเคจบเอาอัดต่อสิ
ขาวไงบอกว่าจะกลับแล้วไง
โอ้ยอันนี้ก็เยอะ ร้อนยัง
เกี่ยว
ป้ากลับบ้าน กลับบ้าน
แต่เนี้ยกลับแล้วนะ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ขอนแก่นบอกเลยเน็ต
ขอนแก่นใช่ไหมใช่กลับขอนแก่นนะ
โอเคเกาหลีดีนะถึงขอนแก่นแล้วบอกด้วย
เออโอเคได้ได้เดี๋ยวได้แท็กไปหานะ
เออถึงขอนแก่นแล้วนะโอเคนะเพลง
เออ ชอบใครชอบใคร
ฮะ นี่ยังไม่ค่อยกินไงไม่รู้ถึงโลมากไงแต่คนอื่นนี่แบบชอบมุมนี้มาก
โอเคได้เดี๋ยวแท็กหา
เดี๋ยวไปบอกใครนะว่าโลมากเดี๋ยวไป
โอเค
search ก่อนเขา
เหินฟ้าใช่ไหม
ทุกคนอ่ะพี่น้องพี่นันอะไร
โอเคโอเคโอเคนันใช่ไหมโอเคได้
เนี่ยเขาเป็นคู่จิ้นเหินฟ้าแท็กเลย
อะไรไม่ฟัง ไปแล้วนะ
โอเคบ๊ายบายดีขับรถมานะ
สวัสดีค่ะ ใช่ซียา
อย่า
เอ๊ะกลับมาไงอ่ะอ๋อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถึงขอนแก่นแล้วบอกนะ
โอเคเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
เนี่ยเป็นพี่แนนเหรอ
บ้า
น้อง
แอบแววมากเลยอ่ะ
ไม่น่าหรอก ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
บายกันดี
จ้า
สวัสดีค่ะ
อ่า
ดีนะคะ
จ้า
อย่าลืมสระผมนะ
เขากินผมเน่าสวัสดีค่ะ
เกลียดสีปากตัวเอง
เช็ดเลย
พี่ตู่ฟินพี่ตู่ฟิน
ปากสิวแสลมแจ่มมาก
สีอะไรอ่ะ
สีอะไรไม่รู้ค่ะเขาผสม
ก่อนมาหยอดใหม่
นี่เรามาสอบ
ก็สวยอยู่
เน่เน่พี่นัน
หนูทำให้สวย
เน็ตกล้องหน้าหน่อย
ตรงนั้น
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่จาน
อ๋อเอาเร็วมาเนี่ยมันมีแสงไฟเอาไหม
ไม่รู้ว่าไม่ต้องการ
อ๋อแสงที่
อ่ะหนึ่งสอง
เอาเน็ตกล้องหน้า
เยอะจริง
ครึ่งซี่
เร็วมาก
ขาว
ทำไมไม่บอกเปิดอันนี้ก็ได้ เอ้า ให้ฉันถ่ายแฟลช
สว่างแล้วเปิดแล้ว
สว่างยังสว่างพอไหม จะถ่าย
พี่นันไปเลยเหรอ
ยังไม่ไป ไอ้น้องอันน้องกลับบ้าน
นันหงอะเหรอ
ไม่ใช่เขาคิดแนน แนนติดแก๊งเนี่ย
ไปกลับขอนแก่น
กลับขอนแก่น
กลับขอนแก่นนะ
พี่จะกลับนนทบุรีแล้ว
โอเคไหม
ยังได้
โอเคยังโอเคยัง
40 ลาว
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไปหั่นผักทำข้าว
โอเค เตีย
เนี่ย
พรุ่งนี้จะถ่ายที่นะ
ถึงบ่ายโมง
ถึงบ่ายโมงแต่ตื่นตีห้า
ตื่นตีห้าหั่นผัก
ไปเรียนต่อ
ขึ้นไป
ตีไข่
หั่นผักก่อน
ตีไข่ด้วย
อังสลาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องตื่นหั่นผักก่อน
ตีไข่ด้วยพี่เราไข่เจียว
ต้องตีไข่ลวกวุ้นเส้น
ตกลงจะทำอะไรอ่ะ
ผัดวุ้นเส้นแหน่เลย
ตกลงยำยำเส้น
ยำวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่
ไม่รู้เลยว่าทำอะไร
เส้นผัดไทย
ยำเส้นกับไข่เจียว
ทำสุกี้แล้ว
ไม่สุกี้ค่อยกินกับพี่วิว
ว่าวุ้นเส้น
ไปเอาหม้อก่อนเนยต้องไปเอาหม้อก่อน
ไม่
วุ้นเส้นผัด
ผัดพะแนงใส่วุ้นเส้นกับก๋วยเตี๋ยวหมูวุ้นเส้น
ยวนเลย
โอ้โหเมนูเลิศ
สุดยอด ได้ข่าวจะทำครั้งแรก
นะ นะ
เออ
นะ
เดี๋ยวผักเน่า
บ๊ายบายเดี๋ยวต้องตื่นตี 5
การพัก
ตกลงจะทำอะไรนะพรุ่งนี้
หันผัก ไม่บอก
ไม่
นี่ไง
เน็ตบอกตื่นตี 5เน็ต
โฟกัส
ตื่นกับทวิตเลยนะตี 5
ฟ้า
อย่าเลยลูกตี 5
ไม่ให้ทวิตเลยเน็ตรู้
โฟกัส
ทวิตมันเตือน
ตื่นจริง
โฟกัส โฟกัส
ได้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 
โฟกัส ซูมเข้าซูมออกก็ได้ เคาะมันเคาะมันก่อน
ตื่นได้แต่อ้ามตาวิท
เอ๊ะมันจะอยู่ตี 5ให้ทวิตเลย
อ้ามตาวิท
เป็นไรอ่ะ
พรุ่งนี้ตื่นตี 5แล้วทวิตบอกพี่ด้วยนะ
เอ้ยอ้ามอ้าม
ทวิตบอกด้วยนะตื่นตี 5
อ้ามตาวิท
พอเน็ตตื่นแล้วทวิตบอกด้วย
แล้วพรุ่งนี้จะไปหาหนูไหมอ่ะ
จะให้ไปไหมอ่ะ
นี่ไงพี่หมอ
ไปสิไปส่ง
เดี๋ยวพี่เดินไป
ไม่คนอื่นอ่ะไม่ไปส่งเหรอ
เดี๋ยวพี่เดินไป
ไป
ส่งเข้าประตูอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไปส่ง
ถ้าหนีออกจากห้องผ่าตัดได้จะไป
ลูกก็อยู่ข้างนอกนะ
หนีออกจากห้องผ่าตัดโอ้น่ากลัวเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนช่วงว่างแบบ
เดี๋ยว 11 โมงพี่จะบอกหัวหน้าขอออกก่อน
กลัวว่ามัน
เสียดายอ่ะโชว์ด้วย
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรหรอก
ถึงเวลาเดี๋ยวไม่เขามีจอถ่ายออกมาข้างนอก
เป็นผักไปลูกเดี๋ยวไปข้างนอก
เอออยู่ข้างนอก
นั่นแหละ
ไปเข้าไปหมดไปเยอะแยะเลยอ่ะไปหมด
พรุ่งนี้หมอติมีข้าวผัดปูเดี๋ยวพี่เอาพอปลาไปเสริม
ได้ค่ะเดี๋ยวไปนะ
เออ
ตี 5
ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่มันกินไม่ได้
ไปทำอะไรนะหั่นผัก
ตื่น
บ๊ายบาย
แล้วทวิตบอกด้วยนะพี่ได้ออกจากบ้าน
ตื่นมาหันผักเฉย
นอนต่อ
ตื่นกี่โมงนะ
ตี 5
ตี 5
ทำอะไรนะ
หั่นผัก
หั่นผักแล้วไงต่อ
ก็ลงเป็นเส้น
หลับ
หลับ
ตื่นแล้วทวิตบอกพี่ได้ตื่น
อุ้ยกินกระเทียม กระเทียมสด
กระเทียมเลย ใครให้ไปล่ะ
ก็เสียค่ะ
อ๋อเนี่ยมันไม่มา